สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับบอสบอยกับซอแอนล่าสุดนะครับแอดมินแอบไปเห็นแอบไปเห็นบอสบอยกับคอนเทนต์ใหม่ในช่วงของ สองสาม วันนี้นะครับ บอสบอยก็ตั้งคอนเทนต์ตั้งรายการนี้ชื่อว่าเจาะใจหลังเวทีใจเกินร้อย <laughs> บอกเลยว่าแค่ชื่อนี้ก็บ่งบอกแล้วนะครับว่าเป็นการเจาะใจทุกคนนะครับทีมงานเบื้องหลังหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยก็จะมีเวลาว่างในช่วงของ ก่อนที่จะไหว้พระหรือว่าหลังจากไหว้พระก่อนที่จะทำการแสดงบอสบอยก็จะทำการสัมภาษณ์นะครับสอบถามทีมงานพา on tour นะครับดูหลังเวทีเจาะใจคนนั้นเจาะใจคนนี้นะครับซึ่ง ค่ำคืนที่ผ่านมาบอสบอยก็เจาะใจของนางเอกใหม่ว่าอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ใครนะครับนั่นก็คือซอแอนนี่แหละนะครับหวานใจของบอสบอย บอสบอยก็เจาะใจนะครับก็สัมภาษณ์ซอแอนแล้วก่อนที่จะไป สัมภาษณ์อีกหนึ่งศิลปินนะครับน้องโจ๊กเกอร์นะครับศิลปินใหม่ใจเกินร้อยเดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศการเจาะใจของบอสบอยนะครับว่าจะสนุกสนาน จะเป็นแบบไหนนะครับ
มากนะคะ
ขอ สัมภาษณ์หน่อยครับคุณรู้สึกยังไงที่ได้มาอยู่คณะหมอลำใจเกินร้อยครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ เอ่อความฝันค่ะ เป็นความฝัน อ๋อ ก็รู้สึกดี ที่ได้มาอยู่กับแฟนจ้า รู้สึกดีจ้า
เออ
ก็ได้มา อ่า มอบความสนุกสนาน มอบเสียงเพลงเสียงลำหน้าเวที มันก็คือหมอลำมันก็คืออาชีพเนาะ อาชีพที่ ช่วยเลี้ยง เลี้ยงเราแล้วก็เลี้ยงทั้งครอบครัวทางบ้านแล้วก็รวมไปถึง
ครับ
อ่า ทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เราได้มา พอเราได้แล้วเราก็จะกลายเป็นผู้ให้
แล้วแล้วตอนนี้แล้วตอนนี้น้องแอนทำหน้าที่อะไรบ้างในวงครับ
มาแล้ว
ตอนนี้น้องแอนทำหน้าที่อะไรบ้างในวงครับผม
ก็ ตอนนี้ก็เป็นนักร้องค่ะ
ทำอะไรบ้างครับ
ก็เป็นเป็นศิลปินค่ะ ศิลปินหมอลำค่ะ แล้วก็ ดูแลค่ะ ดูแล หัวหน้าอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ เออก็ยังอีกอ่ะ เฮ็ดยังเนี่ย ก็ดูแลเจ้านั่นล่ะ
บอพี่น้องจริงๆแล้วคือผมพยายามที่จะทุกๆวันหรือบางวันนะครับก่อนการแสดงนี่คือสิพยายามแบบพาทุกคนเลาะหลังเวทีแล้วเจอใครก็จะสัมภาษณ์คนนั้นเพราะว่าน้องๆหลายคนก็มีสตอรี่ที่น่าสนใจ
ใช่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 
นะครับทั้งคนเก่าและคนใหม่แต่บ่ดีมือนี่นะครับ มือนี่ยังบ่ทันได้ถือว่าเป็นมือเริ่มต้นนี่นี่ยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้รู้ว่าสิสัมภาษณ์ไผก็เลยสัมภาษณ์กันเอง
มาแล้วมาแล้ว
ถือว่าวันนี้นะครับบอสบอยก็เชิญแขกนะครับคนแรกนั่นก็คือแอนอรดีนะครับมาสัมภาษณ์เป็นเทปแรกถือว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะครับเป็นศิลปินคนแรกที่ถูกสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการกับคอนเทนต์ใหม่ของบอสบอยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่บอสบอยทำ ประเด็นนี้ทำคอนเทนต์นี้ออกมาเพราะว่าศิลปินหลายๆคนในวงเนี่ยทั้งคนใหม่คนเก่าบางครั้งเนี่ยแฟนคลับที่ติดตามแอนบอยนะครับก็ยังไม่ได้รู้จักก็ถือว่าเป็นการแนะนำศิลปินนะครับถือว่าคอนเทนต์นี้บอสบอยนี่คิดได้ดีมากเลยนะครับแอดมินสนับสนุนเต็มที่เลยเพราะว่านำศิลปินเนี่ยมาแนะนำเนี่ยแฟนคลับโอ้ก็จะได้รู้จักโอ้น้องชื่อแบบนี้นะมีอ่า story แบบนี้มีที่ไปที่มาแบบนี้ก็เปิดกลุ่มแฟนคลับให้กับน้องๆนะครับให้กับศิลปินแล้วศิลปินที่ถูกสัมภาษณ์ก็จะได้แนะนำตัวนะครับได้ ฝากเพจนะครับได้ฝากอะไรหลายๆอย่างให้กับแฟนคลับได้ติดตามกันนะครับมาดูอีกศิลปินอีกหนึ่งคนน้องโจ๊กเกอร์นะครับที่บอสบอยกับยายวึงนะครับเป็นพิธีกรสัมภาษณ์นะครับ
เดือนทุกเดือนทุกเดือน
ตอนนี้อยู่ทางบ้านเพิ่นเพิ่นครอบครัวเฮ็ดอาชีพหยังครับ
พ่อเป็นลูกจ้างข้าราชการครับ ส่วนแม่ก็เป็นเป็นแม่บ้านอยู่บ้านครับผมเย็บผ้า
อืม เป็น เป็นแม่บ้านอยู่บ้าน
อยู่บ้านแม่น
มีมื้อที่เรารู้สึกว่าเราท้อที่สุดบ่
มีครับ มือท้อคักๆมือคือมือมือที่อั่นเฮาไปถูกตมคักๆมือ
มื้อใดครับ อืม
มือที่เพราะว่าเราบ่เคยนะครับผม
อืมอืมอืม
ถูกตมไปที่นี่แล้วมันฝนตกแล้วเฮาก็เปียกชุดอิหยังก็เปียกจังซี้ครับ มัน
ครับ
มันรู้สึกว่า มันบ่อยากขึ้นบ่อยากอิหยังจังซี้ครับแล้วชุดเปียกแม่นครับบ่อยากเฮ็ดงาน
เออบ่อยากเฮ็ดงาน
แต่ก็ใครอยู่ครับมีพี่ๆส่วนเอาเทิงเจ้าของก็ ฮักในอาชีพนี้นำก็ขึ้น พี่ๆเพิ่นก็ส่วนเอามันก็ต้องเจออยู่แล้วนะครับผมอาชีพนี้ แม่น
แล้วคิดว่ามาเป็นหมอลำเนี่ย คิดว่าอยากเล่นตัวใด นะ คิดความคิดเรื่องนี่
ความคิด
แล้วก็มีเหตุผล
เป้าเป้าหมายเนี่ยเป้าหมายแบบสูงสุดกับการที่เราเลือกอาชีพเนี่ยเราอยากเป็นหยัง
เป้าหมาย
มันสามารถพูดได้หมดเลยเอาอยากคืออยากมีวงเป็นของตัวเอง
เป้าหมาย ครับ
อยากเป็นนักร้องที่มีเพลงดัง หรืออยากเป็นพระเอกคนหนึ่งในวงจังเสียหรืออยากเป็นแดนเซอร์ตลอดไปจังเสียสามารถพูดได้หมดเลย
เป้าหมายสูงสุดโจกอยากเป็นตัวโกง
อืม
โจกมักเล่นตัวโกงบ่บ่มักเป็นพระเอกอยากเล่นเป็นตัวโกง
ตกก
อุปสรรคนั่นคืออย่าสู้กำลัง
อืม
มันเป็นมันเป็นที่ว่ากำลังเฮ็ดให้เฮามีกำลังใจผลักดันขึ้นมา
อืม
อันนี้อันนั้นผิดอันนี้ผิด คันคนมองเฮาในแง่ต่ำเฮาต้องผลักดันให้มันชนะเขา
ครับ
ชนะเขาด้วยความดี
อืม
ชนะด้วยความสามารถของเฮานี่เฮ็ดให้มันชนะคนด้วยความดีบ่แม่นว่าชนะด้วยกำลัง
อืม
เพราะฉะนั้นเฮาต้องสู้
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่บอสบอยคิดขึ้นมานะครับแอดมินสนับสนุนเต็มที่เลยสำหรับคอนเทนต์นี้ก็รอติดตามนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้บอสบอยก็น่าจะไลฟ์นะครับในช่วงของก่อนที่จะทำการแสดงวันไหนว่างวันไหนมีเวลา นะครับวันไหนที่ไม่ยุ่งยากนะครับก็อาจจะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับก็คอยติดตามว่าบอสบอยจะไปสัมภาษณ์ใครในรอบต่อไปในครั้งต่อไปนะครับแล้วก็แฟนคลับก็จะได้รู้จักกับศิลปินหมอลำใจเกินร้อยที่มากขึ้นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่คือแอดมินนำมาอัปเดตกับคอนเทนต์ใหม่ล่าสุดของบอสบอยนะครับ